สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงทิ้งรักลงแม่น้ำนะครับ ของวง Y Not เซเว่น นะครับผม ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับผม อ่าจริงๆต้นฉบับจะเป็นคอร์ด B minor นะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนมาเป็นคอร์ด A minor แล้วก็ให้เพื่อนๆคาด capo สองช่องนะครับ ช่องที่สองนะ ทีนี้คอร์ดมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะสะดวกขึ้นเนาะ ทีนี้อ่าคอร์ด intro ก็จะเหลือคอร์ด A minor นะครับ อ่าเล่นทั้งหมด สี่ห้องนะครับ แล้วก็ D minor สองห้อง จบด้วย A minor นะครับ อีกหนึ่งห้องนะครับผม จริงๆจะมีชื่อคอร์ดที่เรียกยากๆหน่อยนะครับ ผมไม่ชัวร์ตรงนี้นะ แต่ว่าผมจะสอนให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจชื่อคอร์ดย่อยนะครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยนะ มาดูที่คอร์ด A minor สองห้องแรกนะครับ เล่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้สั้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะ เหลือแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า อีกครั้งหนึ่ง อ่า เริ่มจากเพื่อนๆดีดสายห้าครับ ใช้นิ้วโป้งนะ สายสองนิ้วชี้ สายสามนิ้วกลาง ดีดพร้อมกันนะครับ สามสาย เข้าใจนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนิ้วชี้ครับ ดีดสายสี่ สายสี่นี่คือสายที่คั่นกลางระหว่างแต่ละโน้ตนะครับ รวมกันนะเห็นภาพ อีกครั้งหนึ่ง อ่า เข้าใจนะ ตรงนี้ไม่งงนะครับ จากนั้นเพื่อนๆดีดสายหนึ่งสายสองอีกหนึ่งครั้งครับ พร้อมกัน แล้วก็ต่อด้วยสายสี่ อ่า เท่ากับแบบนี้นะ ไม่งงนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไป วรรคต่อไป อีกครั้งนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะครับ เพื่อนๆเอานิ้วก้อยมากดที่สายสองช่องที่สามนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาดีดสายสองกับสายสามคู่แรกนะครับ พร้อมกัน จากนั้นสายสี่ครับ อย่าลืมนะ อ่า รวมกันก็จะเป็น ทีนี้เพื่อนๆต้องเล่นแบบนี้สองรอบนะครับ ก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง อ่าพอเข้าใจนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไล่มาจาก คู่แรกเมื่อกี้วรรคแรกนะครับ จะได้เห็นภาพนะ อ่าเห็นภาพนะครับ พอเล่นแบบนี้ให้ดูนะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไป อีกครั้งหนึ่ง อ่าท่อนนี้เพื่อนๆยกนิ้วก้อยออกครับ จะกลับเป็นคอร์ด A minor ปกตินะ จากนั้นเพื่อนๆดีดสายสองสายสามนะครับ แล้วก็สายห้าเบสของ A minor พร้อมกันนะ ต่อด้วยสายสี่ครับ แล้วก็สายหนึ่งสายสองพร้อมกัน เล่นรวมกันก็จะเป็น อ่าจะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ ต่อไปเป็นเมโลดี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าตรงนี้ เพื่อนๆดีดยังอยู่ใน A minor นะครับ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆยกสายนะ เสียงมันจะได้ค้างอยู่นะครับ ดีดสายสี่ครับหนึ่งครั้ง ก็คือสายสี่ช่องที่สองเราเรากดอยู่แล้วนะ ต่อไปสายสี่ช่องที่สาม จะได้เป็นอย่างนี้นะ ต่อไปสายสี่ช่องที่สองให้เพื่อนๆเล่น Hammer on Pull off นะครับ อ่ามันจะเป็นเสียงนี้นะ เข้าใจนะครับ เมโลดี้ก็จะได้ ไม่งงนะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้รวมกับเมื่อกี้ก็จะเป็น อ่าเห็นภาพนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้เรามารวม ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเว้นวรรคให้เห็นภาพนะ อ่าวรรคแรกก่อนนะครับ ที่เราฝึกเมื่อกี้นะ วรรคที่สอง วรรคที่สาม อ่าทีนี้รวมแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่หยุดนะ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆก่อนนะ ให้ช้าที่สุดนะครับ อ่าเข้าใจนะครับ พอคล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะ อ่าเข้าใจนะครับเพื่อนๆฝึกตรงนี้ให้คล่องนะครับไม่ต้องรีบนะฝึกให้คล่องเลยนะ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆฝึกเมื่อกี้จนคล่องแล้วนะครับเพื่อนๆกลับมาเล่นอีกซ้ำอีกทั้งหมดเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอีกหนึ่งรอบใหญ่นะก็จะกลายเป็นสองรอบใหญ่นะครับแบบนี้นะ ต่อไปรอบที่สองเล่นเหมือนเดิมเลยครับ อ่าผมก็ไม่ต้องสอนซ้ำแล้วนะเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยสองรอบนะครับเข้าใจนะ อ่าท่อนต่อไปจะเปลี่ยนคอร์ดแล้วนะครับก็คือต้นฉบับจะเป็น E minor นะแต่ว่าพอคาดคาโป้เราเปลี่ยนมาเป็น D minor นะครับเล่นอย่างนี้นะทั้งชุดนะครับ อ่าไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้สั้นๆเหมือนเดิมนะเหลือแค่นี้นะครับ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะอีกครั้งหนึ่ง อ่าเพื่อนๆจับคอร์ด D minor ปกติเลยครับจับเป็นทุกคนนะคอร์ด D minor ให้เพื่อนๆยกนิ้วชี้ออกก่อนนะครับผมอ่า เหลือแค่นี้นะครับจากนั้นดีดสายสี่เบส D minor นะพร้อมกับสายหนึ่งสายสองพร้อมกันสามเส้นนะครับ แต่เที่ยวนี้เกาเชื่อมคอร์ดจะเป็นสายสามนะครับดีดสายสามเลย แล้วก็กลับไปดีดสายหนึ่งสายสองพร้อมกัน แล้วก็กลับมาสายสาม เล่นให้เห็นภาพนะจะได้ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ เข้าใจนะ ต่อไปเพื่อนๆกดนิ้วชี้นะครับกลับไปที่สายหนึ่งช่องที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นวรรคที่สองนะเล่นอย่างนี้นะครับ อ่านี่คือวรรคที่สองเพื่อนๆดีดสายหนึ่งสายสองพร้อมกันนะครับ ขั้นด้วยสายสาม อ่าเล่นทั้งหมดสองรอบจะเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจนะครับ อ่าทีนี้เล่นมาจากวรรคแรกเมื่อกี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะยกนิ้วชี้ออกก่อนนะ วรรคที่สองกดนิ้วชี้ลงไป อ่าเข้าใจนะครับต่อไปวรรคต่อไป อ่าวรรคที่สามยาวนิดนึงนะอีกครั้งหนึ่ง ต่อเนื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆกดนิ้วก้อยลงไปที่สายหนึ่งช่องที่สามนะครับนิ้วอื่นเหมือนเดิมนะ ดีดรอบนี้ดีดเบสด้วยนะครับเบสสายสี่พร้อมกับสายหนึ่งสายสองดีดพร้อมกัน ต่อด้วยสายสาม สายหนึ่งสายสองพร้อมกัน แล้วก็สายสาม เอาแค่นี้ก่อนรวมกัน เข้าใจนะครับพยายามให้เห็นอ่าชัดๆนะ เข้าใจนะ ต่อไปเพื่อนๆยกนิ้วก้อยออกนะครับยกนิ้วก้อยออก แล้วก็ดีด สายหนึ่งสายสองนะครับพร้อมกัน ต่อด้วยสายสาม จากนั้นกดนิ้วก้อยกลับลงไปที่สายหนึ่งช่องที่สามนะครับแล้วก็ดีดสายหนึ่งสายสอง อ่าวรรคนี้จะได้ อีกครั้งหนึ่ง อ่าทีนี้รวมวรรคที่สามทั้งหมดนะครับตรงนี้นะจะได้ อ่าในวรรคที่สามนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับทีนี้รวมคอร์ด D minor ทั้งหมดเลยทั้งสามชุดนะครับช้าๆนะ อ่าชุดแรกก่อนนะ ชุดที่สอง ชุดที่สาม อ่าทีนี้เล่นแบบต่อเนื่องนะครับ เพื่อนๆฝึกให้คล่องก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะเป็นคอร์ดๆนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับตรงนี้ผ่านนะ ต่อไปคอร์ด A minor สุดท้ายนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่าผมตัดเป็นท่อนๆเหมือนเดิมนะเอาท่อนแรกก่อนนะครับเหลือแค่นี้นะ อ่าเพื่อนๆจับ A minor เลยแล้วก็ดีดสายห้ากับสายหนึ่งสายสองพร้อมกัน ต่อด้วยสายสี่ครับผม แล้วก็สายหนึ่งสายสอง แล้วก็สายสี่ รวมกันนะครับ อ่าได้เสียงนี้นะอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปวรรคที่สอง อ่าอีกครั้งนะ อ่านิ้วก้อยนะครับ กดไปที่สายสองช่องที่สามนะนิ้วอื่นเหมือนเดิมนะครับดีดสายสองสายสามพร้อมกันคู่แรกนะครับ ต่อด้วยสายสี่ครับ ต่อไปนิ้วชี้เลื่อนไปกดที่สายหนึ่งช่องที่หนึ่งครับนิ้วก้อยยังกดอยู่นะ แล้วก็ดีดสายหนึ่งสายสองพร้อมกัน แล้วก็สายสี่ อ่ารวมมันก่อนนะก็จะเป็น กลับไปที่นิ้วก้อยใหม่นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับจากนั้นจบที่คอร์ด A minor นะครับยกนิ้วก้อยออกแล้วก็ขึ้นมาจับ A minor ปกติ ดีดสายสองสายสามแล้วก็สายห้าพร้อมกัน หรือเพื่อนๆจะดีดแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ดีดคอร์ดลงไปเลยก็ได้นะทีนี้เล่นจากเมื่อกี้ก็จะเป็น อ่าแบบนี้ก็ได้หรือ อ่าหรือแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับอันนี้แล้วแต่นะ โอเคพอเข้าใจนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทวนคอร์ด A minor สุดท้ายนะ อ่าส่วนแรกก่อนนะ ส่วนที่สอง อ่าเล่นแบบไม่หยุดนะ อ่าแล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆฝึกแต่ละช่วงนะครับช่วงคอร์ดนะให้คล่องไปเลยเนาะ โอเคทีนี้ผมจะไล่มันตั้งแต่ต้นนะครับผมให้เห็นภาพนะ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ตีคอร์ดเข้าเนื้อร้องเข้าเนื้ออ่าท่อนเนื้อร้องเพื่อนๆจะตีคอร์ดก็ได้นะครับเดี๋ยวส่วนคอร์ดผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันเนาะนะครับโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ